สวัสดีครับมีข่าวด่วนเข้ามาจาก ประเทศอิสราเอลนะครับมีแรงงานไทยแล้วก็แรงงานฟิลิปปินส์ถูกกองกำลังปาเลสไตน์จับเป็นตัวประกันทางตอนใต้ของอิสราเอลปัจจุบันนะครับอยู่ในฉนวนกาซานะครับจับมาอยู่ในฉนวนกาซาแล้วนะครับตอนนี้ คนไทย1คนนะครับเป็นคนจังหวัดนครพนมนะครับอำเภอปาปาก นะครับเป็น น้องอายุประมาณ25 ปีนะครับเป็นคนที่ไปทำงาน อยู่ อิสราเอลนะครับตำบลนามะเขือ ไม่รู้ว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไงนะครับตอนนี้ นะเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับตามข่าวที่เขารายงานมานะครับคนที่ให้ข้อมูลผมเนี่ยเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันที่ คนไทยโดนจับเป็นตัวประกันเนาะครับน้องเสื้อขาวๆคนนี้นะครับชื่อน้องตั้ม คนที่ให้ข่าวก็คือ บ้านใกล้ๆกันทำงานอยู่อิสราเอลเหมือนกันอยู่ เขตรอยต่อ กับฉนวนกาซาเหมือนกันตอนนี้ก็ กองกำลังก็กำลังลุกคืบเข้า จับตัวประกันเพิ่มมากขึ้นคนไทยที่อยู่ ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับไปชมคลิปกันครับ ดูเหมือนว่าคนหมู่บ้าน ของเขาเนี่ยจะยังไม่ตื่นตระหนกเท่าไหร่นะครับ
אמא!
מה יש לך, מאמי?
ממי!
מה? הנה, הנה.
אימא'לה! מה את מפגרת?
זהו, זהו. תזיז את הראשים שלכם מפה, תזיז.
มีการยิงรถตำรวจด้วยนะครับโอ้โห รุนแรงมาก
מאמי? מאמי, מאמי.
ตอนนี้ก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บเข้าไปรักษาตัวก่อนครับ ดูจากสถานการณ์น่าจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ คนไทยนะครับ ต้องหลบให้ดีนะครับช่วงนี้เขา บุกจับจนถึงในบ้านเลยครับ
זה ערבי? מחבלים. מחבלים.
ที่จริงมันก็มีคลิปรุนแรงมากกว่านี้นะครับถึงขั้นยิงตัวประกันในห้องเลย แต่ผมไม่สามารถเอาออกมาให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคน เอเชียหรือว่า คนอิสราเอลนะครับโอ้โหรุนแรงมาก นะครับ คนที่ให้ข่าวผมเนี่ยขนาดนายจ้างเขายังโทรมาบอกเขาเลยนะครับว่า ให้ระวังตัวให้ดีนะครับเพราะว่าที่ที่เขาทำงานอยู่เนี่ยอยู่นอกหมู่บ้าน นายจ้างเขาเนี่ยต้องโทรมาย้ำเลยว่าต้องระวังตัวต้องหลบให้ดีนะครับโอ้โหความรุนแรงนี่ ถึงขั้นจับตัวประกันนี่คนไทยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ หลบได้ก็หลบไปก่อน เพราะว่า มันรุนแรงเหลือเกินเป็นกำลังใจให้ครับไปดูคลิปต่อครับ ถึงขั้นต้อง บินค้นหาอย่างนี้ก็ เห็นเป็นมุมกว้าง ต้องหลบให้ดีนะครับแรงงานไทย ถ้าเขาเจอตัวเขาจะ บอกกองกำลังที่อยู่ภาคพื้นน่ะ เข้ามาจับเป็นตัวประกัน ถ้านั่งพารามอเตอร์ตามหาอย่างนี้เนี่ย ถือว่าเสี่ยงอันตรายมากนะครับแรงงานไทย ต้องระมัดระวังตัวให้ดีครับ
أبو محمود.
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างแดนด้วยเถิดนะครับให้อยู่รอดปลอดภัย นะครับเป็นกำลังใจให้กับคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ สู้ๆครับ